ครูครับตอนนี้เลิกกันประมาณ1เดือนนะครับแต่ทำงานที่เดียวกันนะครับแต่เขามีคนใหม่ต้องทำยังไงครับวิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้คืออะไรครับ1ครับคุณต้องหยุดตามนะครับจงกลับมาครับวิเคราะห์ ความสัมพันธ์ใหม่ครับวิธีการแกะ process แกะง่ายแค่นี้นะครับคุณจะต้องทำช่อง2ช่องนี้1ครับช่วงนั้นแฟนเก่าเข้ามาในชีวิตของคุณเข้ามาเพราะอะไร1ครับคุณอาจจะเป็นคนเปย์2ครับคุณอาจจะพาเที่ยว3ครับคุณจะอาจจะเอาใจใส่4ครับคุณอาจจะเป็นคนตลกครับคุณต้องถอดออกมาก่อนมันเข้ามาเพราะอะไรครับช่องที่2ครับแกะความคิดของมันอีกครับว่าอะไรตอนที่มันออกไปออกไปเพราะอะไรครับคุณอาจจะมีปัญหาการเงินคุณอาจจะไม่ได้พาเที่ยวครับคุณอาจจะไม่ได้เอาใจหรือมีการทะเลาะกันอึดอัดตลอดความสัมพันธ์ คราวนี้เนี่ยวิธีการแก้เลยครับคุณจะต้องกลับมาเป็นคนฝั่งนี้ครับซึ่งเวลาที่เขาอยู่ในที่ทำงานเดียวกันและเริ่มเห็นว่าตัวตนเดิมของคุณกลับมาวันที่เขาคบกับคนใหม่แล้วมันบังเอิญครับที่เขาเนี่ยมีปัญหากันเองมันบังเอิญที่เขาอาจจะงอนกันเองสมองของอีกฝ่ายจะกลับมาโฟกัสคุณทันทีเพราะสมองมนุษย์มันเป็นสมองช่างเปรียบเทียบครับ เมื่อรู้สึกว่าทางที่ตัวเองกำลังยืนอยู่เนี่ยมันทำให้ตัวเองไม่มีความสุข สิ่งที่เขาจะคิดคือคิดถึงอดีต คิดถึงคุณครับ พอคิดถึงคุณพอเข้ามาส่องคุณคุณเริ่มกลับมาเป็นคนเดิมแล้วเขาจึงอยากที่จะหาเรื่องทักหรือมาคุยกับคุณครับเมื่อเขาทักมาหาคุณห้ามตอบเด็ดขาดเลยนะครับ4ครับให้อัพรูปภาพครับที่ดูดีหรือแตกต่างจากเดิมจากตอนที่คบกับเขา ลงไปบนโซเชียล1ภาพครับคราวนี้แหละครับมันจะยิ่งพยายามเอาชนะใจคุณครับ หลังจากนั้นคุณจึงจะต้องใช้เทคนิคสั่งรักครับคือการขายฝันครับเวลาที่คนเริ่มที่จะกลับมาแล้วนะครับกลับมาสนใจคุณแล้วคุณห้ามให้ความคิดของเขา โฟกัสอยู่ที่ปัจจุบัน แต่คุณต้องทำให้ความคิดของเขาเนี่ยคาดหวังการใช้ชีวิตร่วมกันกับเราเนี่ยในอนาคต
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิตวิทยาทั้งหมดเลย ในการทำให้คนหมดใจ ต้องกลับมากราบคุณ อันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับผู้คมว่าคุณเอาตำแหน่งนี้ดีกว่ามั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณ เอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณหรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายครูคอมมีสอนไว้ในคอร์สถ้าเป็นจิตวิทยาแรงๆนะ1ครับ เป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมี6เรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงครับถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมันไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็น1ใน6ปัจจัยที่ทำให้เขา เริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ย 5,590 บาทครับ2ครับ อยู่ในคอร์สสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมีแต่ความทุกข์อ่ะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งบ่นกลด่าต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับเพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา 5,590 บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ 3,000 ชีวิต ถ้าซื้อแยกคอร์ส ราคาจะอยู่ 10,000 up แต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่ 7,590 บาทครับและถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะ อาจารย์คะแล้วถ้าหนูลงเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอ่ะเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันไม่กราบตีนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จนะ ทำไงดี เดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยไม่ใช่ของจริง นะครับเดี๋ยวเอ๊ะ กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สำเร็จครูคมมีโบนัสครับ 6,900 บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะ กลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับ 6,900 ครับ1ครับคุณมีครูคมครับ เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์ capture แจ้งที่ไลน์แอด นี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจ สมัครเรียนไปแล้วมันรู้สึกว่าเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จ2ครับครูคมวางแผนเฉพาะเคส ครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทำยังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทำยังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทำบึ้งทำตึงเนี่ยคุณทำยังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคำแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทำให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหม3ครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้น ครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำเร็จครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ย capture แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดครูคมเนี่ย ผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันๆเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่มีรีวิวนี่ โพสต์นี้เห็นไหม ครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจ ตั้งแต่พวกเราเรียนกับครูคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ 1,700 เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับ ไม่อยาก ทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ยอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพร้าอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กรณีของคุณเท่านั้นครับ